โอ้ อย่างนี้เลย
วิธีสังเกตก็ ดูที่ลายครับส่วนมากอึ่งตัวผู้นี่จะลายเยอะกว่าตัวเมียครับ
ลายเยอะกว่าเราต้องเลี้ยงไปจนถึงกี่วันกี่เดือนได้ขายครับ
ก็ปีนึงครับหน้าฝนปีหน้าครับผม
ปีหนึ่งอย่างเช่นหน้าฝนปีนี้
ครับ
เราเพาะ
เพราะปีนี้แล้วก็ไปโต จำหน่ายได้ก็หน้าฝนปีหน้าครับ
ปีหน้าเนาะ
ครับ
ฝนแรกเนาะ
ฝนแรกครับผม
ครับครับแล้วที่เห็นอยู่ในกระชังนี่คือ
อันนี้เป็นลูกออสอึ่งครับผม
เป็นลูกออสอึ่ง
ครับ
ครับ คือเราเตรียมบ่อไว้ให้เขา แล้วเขาก็จะมาไข่อย่างนี้ครับ
เตรียมบ่อไว้ก่อนครับ
สวัสดีครับ ผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ มื้อนี้สิพาเขามาเบิ่ง การเลี้ยงอึ่งครับผม เป็นการเลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติครับ อยู่ในบ่อดินครับผม มาพูดคุยศึกษาหาความรู้ครับเจ้าของฟาร์มกันได้ครับเจ้าของฟาร์มรออยู่แล้วสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมชื่อใหญ่นะครับชื่อเล่นเนาะตั้งชื่อฟาร์มตีใหญ่ฟาร์มครับ
เลี้ยงอึ่งมานานยังครับ
เลี้ยงมาปีนึงครับผม
ปีหนึ่งครับเป็นอึ่งชนิดไหนครับ
เป็นอึ่งเผ้าครับผม
เราต้องมีวิธีการยังไงต้องเตรียมสถานที่ยังไงบ้างครับก่อนเลี้ยง
ก็ต้องไป ล้อมพื้นที่ก่อนครับผมแล้วก็หาต้นกล้วยหรือต้นไม้มาปลูกไว้ครับ
ครับ
สร้างระบบนิเวศไว้ก่อนครับ
โอ้แล้วต่อไปก็เอาอึ่ง
ปวก เอาปลวกไปปล่อยก่อนฮะ
เอาปลวกไปปล่อยก่อน
ครับผมไปสร้างแหล่งอาหารที่มั่นคงไว้ก่อนครับ จะได้ไม่ต้องให้อาหารทุกวันครับ
ครับ อันนี้คือเอาปลวกมาปล่อยใช่ไหมครับ
อันนี้เอามาปล่อยไว้ครับเป็นการสร้างแหล่งอาหารที่มั่นคงไว้ครับ
โอ้ แสดงว่าในดินนี่มีอึ่ง
มีอึ่งครับผม
หลายพันตัว
หลายพันครับมีตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กครับ ลูกอึ่งก็จะอยู่ใต้ปลวกนี่แหละครับใต้ปลวกใต้ไม้
ครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์เลย
มีพ่อแม่พันธุ์แล้วก็มีลูกพันธุ์ครับ
เราต้องเลี้ยงไปจนถึงกี่วันกี่เดือนได้ขายครับ
ก็ปีนึงครับหน้าฝนปีหน้าครับผม
ปีหนึ่งอย่างเช่นหน้าฝนปีนี้
ครับ
เราเพาะ
เพราะปีนี้แล้วก็ไปโต จำหน่ายได้ก็หน้าฝนปีหน้าครับ
ปีหน้าเนาะ
ครับ
ฝนแรกเนาะ
ฝนแรกครับผม
ครับ
ฝนแรกก็จะไข่พอดีครับ
ครับแล้วที่เห็นอยู่ในกระชังนี่คือ
อันนี้เป็นลูกออสอึ่งครับผม
เป็นลูกออสอึ่ง
ครับ
คือเราเตรียมบ่อไว้ให้เขา แล้วเขาก็จะมาไข่อย่างนี้เหรอครับ
เตรียมบ่อไว้ก่อนครับ ก็เปิดสปริงเกอร์ล่อครับแล้วก็
อ๋อเปิดสปริงเกอร์ล่อ
ให้อึ่งออกมาเองตามธรรมชาติครับมาร้องหาคู่กันอยู่บ่อนู้นครับ
ครับก็จะเป็นบ่อคล้ายๆบวกน้ำอะเนาะ
ครับ
เป็นแอ่งน้ำนิดๆอึ่งก็จะมาร้องหาคู่โอกแอกโอกแอกกันละ
ครับ อึ่งก็จะออกมาจาก ข้างบนครับรอบข้างครับเพราะว่ามันปล่อยธรรมชาติครับจะมาร้อง
ครับ
หาคู่อยู่บ่อนี้ครับ
ครับ แล้วตอนแรกเลยพี่เอามาลงเนี้ยกี่บ่อเอ้ยกี่ตัว
พอ มาลงอยู่10คู่ครับที่แรก
10คู่
ครับ
แล้วเราต้องล้อมสังกะสีเอ้ยกระเบื้องอย่างนี้ไว้ใช่ไหมครับ
ครับล้อมกระเบื้องไว้ก่อนครับ
เราปักลงไปลึกไหม
30-35 เซนครับ
30 ถึง 35 เซนถ้าเกิดไม่ล้อมนี่คือ
ครับ มันจะโดดไปทั่วครับผม
มันจะออก
ครับ
ต้องกักบริเวณหน่อยนึง
กักบริเวณไว้เฉยๆครับ
ครับ
พื้นล่างไม่ได้รองอะไรครับผม
อ๋อเพราะคล้ายๆกับกบไหม
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเนาะแล้วเขาก็จะมาไข่ในน้ำเนาะ
ครับพอจับคู่ปุ๊บเราก็จะเอาไปไข่ฝั่งนู้นครับ
ฝั่งนู้น
ครับ
เอาไปไข่ฝั่งนู้น
ครับผม
จับเฉพาะตัวเมียไป
ก็เอาไปทั้งคู่ครับทั้งตัวผู้ตัวเมียครับ
อ๋อ ครับ
ฝั่งนี้เพิ่ง ไข่ไปได้ประมาณ วันนี้น่าจะเข้าวันที่3ครับจะยังเห็นเป็นตัวเล็กอยู่ครับ
โอ้ครับวันที่3
ครับ
คืออึ่งนี่เขาจะไข่ เหมือนกับถึงฤดูกาลเขาใช่ไหมครับ
ครับผม จะมีช่วงฤดูกาลที่ไข่ก็เป็นหน้าฝนนะครับ
หน้าฝนเนาะ
ครับ
แล้วอย่างนี้เราสามารถทำให้เขาออกไข่ช่วงอื่นได้ไหมหรือว่ายังไงครับ
ไม่ได้ครับผมต้องเป็นไปตามฤดูกาลครับตามอายุของอึ่งครับ
อ๋อครับ ก็ยังเห็นไอ้ลูกอึ่งกระโดดอยู่เนาะ
ครับ
<laughs> เดินเดินไปเนี่ย
อึ่งจะมาส่วนมากจะมาชอบอยู่ใต้ปลวกครับ
ครับ ดินนี่ต้องเป็นดินยังไงครับ
เป็นดินร่วนปนทรายครับ เนี่ยลูกอึ่งก็จะอยู่ เงียบ
อืม โอ
เห็นไหมครับ
้ ครับ เดี๋ยวเจอตัวแล้ว ครับ โอ้ลูกอึ่งที่อยู่ตามธรรมชาติเนาะ
ครับผม
ในบ่อของเราเนี่ย ครับ
ปล่อยธรรมชาติเลย
แล้วอย่างนี้คือ ฝนปีหน้าเราก็จะได้จับขายเนาะ
ครับผม
ครับ แล้วในช่วงหน้าแล้งหน้าอะไรนี่เจอปัญหาไหมเหมือนกับ
ไม่เจอครับเพราะว่าลูกอึ่งจะอยู่บน บกผิวดินนี่ประมาณ 1-3 เดือนครับ
ครับ
พอหลังจากนั้นก็จะมุดลงดินแล้วครับ
มุดลงลึกไหมครับ
ก็ลึกตามสภาพอากาศครับถ้าอากาศร้อนก็อาจจะลงไปลึกอีก
อ๋อถ้าอากาศร้อนลงไปลึกอีก
ครับ
ครับ ประมาณสักเท่าไหร่เอ่ย
ประมาณ 40-50 เซนครับ
40 ถึง 50 เซน
ครับ ประมาณแขนนะครับ
เออครับ
แขนบางตัวก็ประมาณนี้
โอ้ครับตามธรรมชาติที่เขาอยู่เนาะ
ขึ้น ครับ
ถ้าเกิดร้อนจัดก็มุดลงไปลึกอีก
ครับ
อะไรที่เป็นแรงจูงใจที่อยากให้มาเลี้ยงอึ่งครับหรือว่ายังไงครับ
ก็อยากทำเป็นอาชีพเสริมครับ ปกติทำรับเหมาช่างไฟอยู่กรุงเทพครับ
โอ้กลับมาอยู่บ้าน
ครับผมกลับมาอยู่บ้านช่วงโควิดครับก็เลยหาอะไรทำครับที่เป็นหลักเป็นแหล่งไปเลย
ก็เลย ไปเรียนรู้จากที่ไหนมาไหมเห็นเขาเลี้ยงแล้วก็เลยอยากเลี้ยงตามด้วยยังไงครับ
อ๋อไม่ครับผมบ้านผมอยู่ในร่องเขาอยู่ครับมันคุ้นเคยกับพวกหมู่นี้อยู่ครับ
อ๋อคุ้นเคยของใกล้ตัว
ครับของใกล้ตัวแล้วตลาดมันไปได้ครับ ก็เลยเอามาเลี้ยงเพราะว่ามันขาดตลาดด้วยครับ
ครับทุกๆวันนี้ตลาดไปทางไหนบ้างครับ
ก็มีทั้งในและต่างประเทศครับผม
ในและต่างประเทศ ข้างในนี่คือคนแถวบ้านเราหรือว่า
ก็แถวบ้านกรุงเทพต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับ
โอ้โทรมาสั่งเหรอครับ
ครับทางออนไลน์ก็จะมีการโทรสั่งและส่งแบบแช่แข็งกันครับ
ครับ ของพี่ขายเป็นแบบตัวไหนบ้างมี
ก็มี ชุดสำเร็จพร้อมต้มยำแล้วก็อึ่งแช่แข็ง อึ่งไข่อึ่งคะไข่ครับมีหลายรายการ
พ่อแม่พันธุ์
พ่อแม่พันธุ์
ลูก
ลูกพันธุ์
ขายทุกอย่าง
ทุกอย่างครับครบวงจ้ร
โอ เป็นเนื้อที่กี่ไร่ครับตรงนี้
ตรงนี้2 งานกว่าครับผม
2 งานกว่า
ครับ
คือเอากระเบื้อง กันเป็นพื้นที่เนาะ
ครับกระเบื้องล้อมพื้นที่โดยรอบครับเพื่อการดูแลและการจับครับ
ล้อม การจัดการได้ง่ายเนาะ
ครับผม
จะเห็นได้ว่ามีติดตั้งสปริงเกอร์อยู่รอบๆนะครับเนาะ
ครับ
เอาไว้เปิดในช่วง
ช่วงผสมพันธุ์แล้วก็ช่วงหน้าแล้งครับ
หน้าแล้งเนาะ
ครับ
ไอ้ที่เห็นมุงสแลนนี่คือ
กันนกครับผม
กันนก
กันนกช่วงผสมพันธุ์ครับเพราะว่า
ครับ
อึ่งจะร้อง ดังร้องเยอะครับร้องเกือบถึงเช้าเพราะว่าอึ่งในฟาร์มเยอะครับ พอนกได้ยินเสียงหรืองูได้ยินเสียงมันจะมาครับ
ครับครับอ๋อ
ก็เลยป้องกันไว้ครับ
ป้องกันไว้หน่อยเนาะครับในการเพาะลูกอึ่งเนี่ยคือเราไปเรียนรู้มา จากไหนหรือว่าเรา ทำแบบนี้เราคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อเรียนรู้ธรรมชาติครับที่แรกลองเอามาเพาะใน
เหรอ
บ่อปูนครับบ่อวงปูน
ครับได้ผลไหมครับ
ได้ผลครับแต่ว่าไม่ค่อยโตครับ
คือลองผิดลองถูกมาแล้ว
ครับผม
ก่อนที่จะมาเปิดฟาร์มใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้ ตอนแรกก็เลยก็ลองเพาะในบ่อวงปูนเนาะ
ครับบ่อวงปูนวง120นะครับ
ครับ
แต่การเจริญเติบโตมันสู้ทำบ่อใหญ่ไม่ได้ครับ บ่อใหญ่มันจะโตกว่าลูกอ๊อดมันจะแข็งแรงกว่า
ครับผม ครับ อาหารหลักๆก็คือ
มีปวกครับปวก
ปวก
แมลงตัวเล็กๆแล้วก็พวก ไส้เดือนในดินครับ ส่วนมากไส้เดือนนี่จะเป็นพวกตัวใหญ่ตัวพวกพ่อแม่พันธุ์ครับที่ว่าลงขุดเบ้าลงไปในดินนะครับ
ครับ เอาอย่างนี้เราก็ต้องไปหาปลวกทุกวันใช่ไหมครับ
ไม่ครับ ของผมวางไว้ไปหาที่เดียวแล้วก็มาวางไว้อย่างนี้เลยครับ
อ๋อแล้วเขาก็จะขยายเองหรือว่ายังไงครับ
ปวกก็ขยายเองครับแล้วก็คือมันมีวิธีการวางครับ
ครับวางยังไงครับ
เราเอาไม้มาวางก่อนครับผมขั้นแรกนะครับ เอาไม้มาวางแล้วก็เอาปวกมาวางไว้ ทอดหนึ่งถ้าเราวางโดยตรงเนี่ยปวกมันจะลงดินเยอะมากครับ
อ๋อครับ
ถ้าวางงี้ปวกจะค่อยๆลงไปนะครับ
อ๋อครับ
แล้วกลางคืนพวกลูกอึ่งอ่ะก็จะมาอยู่ใต้เนี่ยครับมานั่งกิน รอกินปวกครับ
ครับ
ข้างบนแล้วก็ไม้ทับไว้ด้วยก็ได้ครับ
อย่างนี้คือให้เขากินได้เรื่อยๆเนาะ
ครับก็
ดีกว่าเราไปฟันไหม
ดีกว่าครับเพราะว่าอึ่งจะเป็นการแบบไม่กินเยอะจนตายครับ
เนาะ โอ้ครับ
ถ้าฟันให้กินนี่มันกินเยอะก็ตายครับ
อืม แล้ววันไหนที่ฝนตกหนักๆนี่มี แมงเม่าไหม
แมงเม่าก็มีครับ
กินได้ไหมได้
กินได้ครับอึ่งใหญ่จะกินแมงเม่าครับ
โอ้ครับ
แมงเม่าถ้าฝนตกก็จะติดไฟครับ
อืม อืม แล้วที่เลี้ยงอยู่นี่เคยเจอปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มีครับผม
ไม่มีมีตายมี อะไรไหมนอกเหนือจากที่เราเลี้ยงมา
อ๋อตายนี่ส่วนน้อยครับ
ส่วนน้อย
ส่วนน้อยหนูลักกัดหรือว่านกแอบเข้ามากินอย่างนี้ครับ
ครับ
คือมันเป็นตายแบบ ไม่ได้ตายธรรมชาตินะครับมันศัตรูครับเอางี้ดีกว่า
อืม ครับครับเป็นศัตรูเนาะในการ อนุบาลลูกอ๊อดเนาะ
ครับผม
ครับเราต้องเลี้ยงด้วยอาหารอะไร
ลูกอ๊อดนี่เลี้ยงด้วยอาหารปลาดุกกับอาหารกบครับเปอร์เซ็นต์ประมาณ42%กับ32%ครับ
อาหารปลาดุก
ครับผม
เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ครับ
เม็ดใหญ่ครับผมเม็ดใหญ่นี่จะโปรตีน32%ครับ
อืม
แช่น้ำก่อนครับแล้วปั้นโยนให้ครับ
อ๋อต้องแช่น้ำก่อนเนาะ
ครับผม ถ้าให้อาหารลอยมันจะกินไม่ทั่วกันครับ
ครับแล้วเราต้องเลี้ยงไปถึงกี่วันกี่เดือนถึงได้จับไปขุนอีก
ประมาณ30วันครับ30วันก็จะครบอายุก็จะขึ้นหมดครับจะเริ่มขึ้นตั้งแต่23วัน25วันนะครับ
หางขาดได้ยังครับ
หางขาดแล้วครับ25วันเนี่ยตัว้ที่กินเยอะกว่าแข็งแรงกว่าจะเริ่มขึ้นตั้งแต่25ขึ้นไปครับแต่ไม่เกิน30วัน
โอ อืมอืม แล้วทีนี้ก็เอาไป
เอาไปอนุบาลใส่บ่อครับ
ใส่บ่อไปจนถึงกี่วันครับ
ไปอีก40วันครับ40วันถึง45วัน
40 วันถึง45 วัน
ครับ
อืม แล้ว ปล่อยลงดิน
ก็ไปปล่อยสามารถนำไปปล่อยตามไร่ตามสวนหรือว่าลงดินได้เลยครับ
อ๋อหมายถึงว่าในพื้นที่ที่เรา ไอ จัดการไว้
ครับผม
อืมไปปล่อยไว้เลย
ไปปล่อยไว้ก็คืออึ่งจะหากินเองได้แล้วครับ
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้ก็สามารถขายได้ใช่ไหมครับ
ขายได้ครับผม
คนอื่นเอาไปเลี้ยงต่อได้เนาะ
เอาไปเลี้ยงต่อได้ครับ
ครับ แล้วอย่างนี้คนที่เขา เอาไปเลี้ยงต่อนี่คือเอาจะเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือว่าเป็นลูกออส
ก็จะมีทั้งสองแบบครับทั้ง
เป็น สองแบบ
พ่อแม่พันธุ์ถ้าพ่อแม่พันธุ์นี่ต้องอาศัยความชำนาญครับถ้าจะซื้อไปครับ
ครับ อืม
คือเราก็มี จำหน่ายให้ พ่อแม่พันธุ์ถ้าบางคนยังไม่มีความชำนาญก็แนะนำให้เอาลูกพันธุ์ไปก่อนครับ
อืม ครับลูกพันธุ์นี้ที่เริ่มจำหน่ายนี่คือ
40วันครับ
โอ้ครับอาหารของเขาก็เป็นปลวกเนาะ
ครับหลักๆก็คือเป็นปลวกครับ
อืม
รองมาก็แมลงตัวเล็กครับ
อืม
ลึกลงไปหน่อยก็ไส้เดือนครับ
ครับ เราต้องเปิดน้ำตลอดไหมแบบให้ความชุ่มชื้นเขาตลอดไหม
อ๋อไม่ครับ
อย่างเช่นหน้าแล้งเนี่ยครับ
หน้าแล้งนี่ ก็มีเปิดบ้างครับเราจะสังเกตจากพวก ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ครับ
อืม
ถ้ามีอาการเหี่ยวแบบนี้ครับ เราก็ถึงจะเปิดน้ำเป็นครั้งคราวครับ
เหมือนกับ ระบบนิเวศ
ครับเป็นการ
ด้วย
ไว้วัดความชื้นครับที่ปลูกไว้ครับ
โอ้เอาไปดูความชื้นเนาะ
ครับผม
ปลูกไป
นี่ครับอย่างนี้ก็ เอาไว้ดูความชื้น
<laughs> ของดิน
ใต้ผิวดินครับว่าระดับความชื้นเป็นไง
โอ้ ครับครับครับ
คือจะมีปลูก รอบครับรอบ
อืม
พื้นที่เลยครับ
ครับ ก็คือในช่วงกลางคืนนี้ถ้าเกิดเราอยากเห็นตัวเนาะพ่อแม่พันธุ์
ครับ
ก็เปิดสปริงเกอร์ล่อเขา
ครับเปิดสปริงเกอร์แล้วก็เดี๋ยวจะออกมาครับจะออกมาเล่นน้ำนะครับออกมาหากินแล้วก็จะไปเล่นน้ำอยู่นั่นแหละครับ
อืมครับโอ้ครับ ถือว่าประสบความสำเร็จไหม เราได้ขนาดนี้
ก็ ประสบความสำเร็จอยู่ครับผม
ครับ
ถือว่าโอเคครับการตลาดก็ไปได้ดีทั้งในและต่างประเทศครับ
มันเป็นอึ่งแม่ไข่เนาะ
ครับ
แล้วก็อึ่งเนื้อ
ใช่ครับเป็นถ้าเป็นอึ่งพวกแม่ไข่ล้วนส่วนมากจะเป็นไปงานต่างประเทศครับ
ครับมันราคามันดีไหมครับตอนนี้มันเท่าไหร่ครับโลน
ตอนนี้โลนึงก็ อยู่กิโลกรัม500-600ครับ
อึ่งแม่ไข่นะ
ครับบางพื้นที่อาจจะสูงกว่านั้นครับผม
โอ
อยู่ที่แต่ละพื้นที่ครับ
้ คือ มันจะมีแค่ช่วงเวลาเดียวเนาะ
ครับช่วงเวลาเดียวครับผม
มันถึงแพง
มันถึงแพงแล้วมันหายากด้วยครับตอนนี้ก็
ครับ
หายากครับแต่ละพื้นที่หายากครับผม
ที่เปิดไปเราก็จะเห็นกระโดดกระโดดอยู่เนาะ
นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูครับ
จะเป็นอึ่งทั้งหมดเลยเนาะ
นะครับ
โอ้อันนี้ประมาณสัก40 วันได้ไหม
ครับ
หางขาดแล้ว
จะแข็งแรงกว่าครับเนี่ย
ครับ
คือ
ก็
ไม่ต้องดูแลทุกวันพี่ถ้าเอาไว้อย่างเงี้ย
ครับ ก็ถ้าเกิดเรานำไปเลี้ยงก็ ฝนปีหน้า
ครับผม
อย่างนี้เราต้องถ่ายน้ำบ่อยไหมครับ
ไม่ได้ถ่ายครับผมใช้บำบัดแทนครับ
เป็น
เป็นปั๊ม
อย่าง
บำบัดเพิ่มออกเอาครับ
อ๋อเพิ่มออกซิเจนเอา
ครับ
น้ำไม่เน่าไม่เสียเนาะ
ไม่เน่าไม่เสีย
อันนี้เป็นบ่อผ้าใบ
ครับบ่อผ้าใบครับเป็นบ่อ
ความลึกเท่าไหร่ครับ
ความลึกนี่ระดับน้ำอยู่ประมาณ30 เซนครับ
30 เซนคือเราต้องทำแบบโคกด้วยไหมหรือว่าทำน้ำทั้งหมดเลย
ทำต้องมีแบบโคกเลยครับเอาไว้ให้ลูกอึ่ง ครบอายุแล้วขึ้นนะครับ แบบนี้ครับ
อ๋อ เนาะต้องเป็นกึ่งเนาะ
ครับกึ่ง
กึ่งน้ำกึ่งบกแล้วล่ะโอ้อันนี้คือโคก
ครับ
พอเวลาลูกอึ่งครบ
ก็นี่ครับจะมารอขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ
ครับผม
นี่ขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับพี่
อ๋อเขาก็จะกระโดดมาฝั่งนี้เลย
ครับ
อืม
นี่ขึ้นมาก็จะมารวมกันอยู่เนี่ยเต็มครับก็ นั่นแล้วเราค่อยมาตักเอาครับ
ครับ อืม ตอนนี้ราคาลูกพันธุ์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ค่อนข้าง โอเคครับ
ที่ฟาร์มขายอยู่เท่าไหร่ครับ
ขายอยู่แต่1 บาทครับ1 บาทไปถึง4 บาทครับ
1 บาทไปถึง4 บาทเนาะ
ครับ
ครับบรรจุภัณฑ์หีบห่อนี่พี่ทำยังไงบ้าง
ใส่ถุงผ้าลี่ครับผม
ถุงผ้าลี่
ครับถุงผ้าลี่แล้วก็จะใส่ อาจจะเป็นกล่องลังมั่งกล่องโฟมมั่งครับแล้วแต่ตามจำนวนครับ
อืม ครับแล้วที่ส่งไปให้ลูกค้านี่มีเคลมมีตายมีอะไรไหม
ส่วนมากจะไม่ค่อยได้เคลมเพราะส่วนมากจะแถมกันตายไปให้ครับ
อ๋อแถมกันตายไปให้
อาจจะมีตายบ้าง5 ตัว 10 ตัวครับอะไรประมาณนี้
ครับ มีไหมรายใหญ่ๆแบบสั่ง1,000 ตัว2,000 ตัว
มีครับผม
มี
ครับ
อืมมี
มีชลบุรีก็ มีครับชลบุรีตากกำแพง
ครับ
แล้วก็ทางจังหวัดเลย
อืม
ลพบุรีสระบุรี
ครับ
นี่ทางใกล้ๆนี่จะสั่งเยอะครับ
อืม
คนนึงก็หลายหลายพันตัวครับสั่งต่อรอบนึง
ครับผมโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณพี่ตี
ครับ
นะครับเนาะที่แนะนำวิธีการเลี้ยงและก็ข้อมูลในการเลี้ยงอึ่งมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอพิกัดแล้วก็เบอร์โทรนิดนึงครับเผื่อมีคนสนใจที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มครับ
ครับ พิกัดก็อยู่อำเภอหนองไผ่นะครับตำบลยางงามจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเบอร์โทร 061 2767255 ครับเบอร์เดียวนะครับผมเป็น
ครับผม
กลัวจะมีมิจฉาชีพโทรมีเบอร์เดียวครับ
มีเบอร์เดียวเนาะ
ลงท้าย 255เท่านั้นครับ
อืมครับพี่ตีใหญ่นะครับเนาะ
ครับพี่ตีใหญ่ครับ
ฟาร์มเลี้ยงอึ่ง
แบบกึ่งธรรมชาติครับ
ครับเป็นชื่อฟาร์มอะไรนะครับ
ตีใหญ่ฟาร์มเพาะเลี้ยงอึ่งครับ
ตีใหญ่ฟาร์มเพาะเลี้ยงอึ่ง
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับสำหรับข้อมูลในการเลี้ยงอึ่งและก็วิธีการเลี้ยง นะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม